สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ครับ ยินดีอย่างมากนะครับที่จะได้มาแบ่งปันประสบการณ์ ผมเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกนะครับ มีคลินิกนะครับความงามถึง เจ็ด สาขาด้วยกัน วันนี้อยากจะแบ่งปันในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับอย่างยิ่งสำหรับคนไทย แน่นอนที่สุดครับ วันนี้เนี่ยเราพบว่าสาเหตุที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ อันดับแรกเลยคือโรคมะเร็งนะครับ อันดับรองๆลงไปคือโรคหลอดเลือดนะครับ เช่นหัวใจขาดเลือดนะครับนำไปสู่หัวใจล้มเหลวและเสียชีวิต และโรคเส้นโลหิตในสมองแตกตีบตันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ และโรคเบาหวาน ซึ่งโรคต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นโรคที่ทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุด เพราะฉะนั้นเรากำลังจะเอาชนะโรคเหล่านี้ แน่นอนที่สุดครับว่าถ้าเราจะเอาชนะโรคเหล่านี้ได้จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันโรค ถ้าเรารู้สาเหตุของการเกิดโรคเราสามารถป้องกันได้ ปัจจุบันนี้นะครับมีการค้นพบแล้วครับว่าสาเหตุของการเกิดโรคเหล่านี้ เป็นเพราะเราได้รับสิ่งต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเรามากจนเกินไปโดยอย่างยิ่งสารพิษสารอนุมูลอิสระต่างๆทำให้ร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การเกิดโรคนะครับในอนาคต ผมเชื่อครับว่าวันนี้เนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้รับอาหารเสริมเข้าสู่ร่างกายของเรา แน่นอนที่สุดครับว่าอาหารเสริมหลายชนิดมีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูง ถ้ามีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่สูงเนี่ยเราสามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นมาได้ ในท้ายที่สุดเราสามารถที่จะป้องกันโรคได้ครับ พูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนั้นเนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีเบอร์รี่อยู่ชนิดหนึ่งชื่อว่ามาควีเบอร์รี่ครับ มาควีเบอร์รี่เนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในโลก เรียกได้ว่าเป็นแชมเปี้ยนโลกก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจะจำหน่ายโดยบริษัท bHIP Global นะครับ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยก่อตั้งมาประมาณ สาม ปีเศษๆแล้วเพิ่งเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย เมื่อเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมมาก ถ้าเราได้มีโอกาสดื่มนะครับ มีโอกาสที่จะเรียนรู้ คุณสมบัติหรือประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์มาควีจุสแล้วนะครับ จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น เพราะมีการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเรา เราอยากจะออกไปแบ่งปันนะครับ สิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เป็นโอกาสที่ถือว่าดีมากๆในการที่เราทุกคนเนี่ยจะได้มาดื่มมาควีจุสกัน เมื่อดื่มดีแล้วนะครับ ออกไปแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน ผมมั่นใจครับว่าด้วยจังหวะนะครับ โอกาสทางธุรกิจตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆใน การที่เราจะประสบความสำเร็จแน่นอนที่สุดครับว่าหลายคนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของกิจการแต่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมอยากจะตอกย้ำตรงนี้ว่า bHIP เป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีมากเพราะมีสินค้าที่ดีที่มีจุดขายนะครับและแน่นอนที่สุดถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คุณจะต้องเลือกผู้นำที่เก่งผู้นำที่ใช่ ผมอยากจะขอแนะนำนะครับโค้ชจิรวัฒน์โชคนิมิตเขมวัฒน์ซึ่งถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในธุรกิจเครือข่ายในอดีตที่ผ่านมาพอเมื่อเข้าร่วมกับ bHIP นะครับท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นคุณเลือกทำงานกับคนที่เก่งคนที่ใช่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนขอให้เชื่อโค้ชเดินตามโค้ชจิรวัฒน์นะครับว่าทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จและลุยทำงานหนักผมมั่นใจครับว่าภายในหกเดือนเท่านั้นท่านสามารถรับรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนนะครับภายในสองปีต่ออย่างนี้ไปท่านสามารถรับรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนขอให้เชื่อนะครับและทำงานอย่างมีเป้าหมายและเดินตามโค้ชจิรวัฒน์คุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับสวัสดีครับ